ไป จะพาไปเบิ่งไอ้ แอปเปิ้ล ก่อนอื่นต้องดูต้นไม้ใบหญ้าไปก่อน งามเนาะ สวยปะจ๊ะ อันนี้กินได้เด้นี่นะ ดอกไม้ซื่อๆก็กินได้เด้จ้า พาเฮาไปเบิ่งแอปเปิ้ล บ้านหมู่ยายอ้วนดอก เต็มต้น แอปเปิ้ลเต็มต้นเลย สงสัยอันปลูกไว้ถ้าประดับบ้านซื่อๆ ว่านี่ เห็นติล่ะ สวยๆ เต็มต้นเลย แอปเปิ้ล แอปเปิ้ล เต็มต้นเลย ดกดก นกนางนวลพุ้น เพิ่นม่วนพุ้น เห็นบ่ นกนางนวล ใส่ละ พู้นไปแล้ว เพิ่นเล่นลม มื้อนี้ลม ลม พากันเล่นลมอยู่ ว้า สวยๆ โอ้ ต้นเลย นั่นน่ะ เดี๋ยวตอนมันสุกสิมาถ่ายให้เบิ่งอีกเนาะ เนี่ย เต็มต้นเลย อันนี้มันยังบ่ทันสุก มันสิใหญ่ขึ้นอีกกว่านี้อยู่ ซ่อนนี่มันดก กินส้มก็บ่ทันได้ดอกตอนนี้ มันนั่น มันยังสิฝาดอยู่ อันนี้มันถืกแดดมันก็เลยสีนี่ ลองเด็ดมาซิมเบิ่ง มันส้มบ่ กินส้มก็สิได้อยู่ดอกว่ะ แต่ว่าซิมมันก่อน มันบ่ส้ม งามเนาะ มันต้อน ตาสมัยแต่กี้อัน แต่สมัยเป็นนักเรียนอยู่เนาะ มักวาดรูปอันการ์ตูนขายหัวเราะแหม การ์ตูนน่ารักแหม มักอันวาดหมากแอปเปิ้ล บัดใดแท้ สิได้มาอยู่เมืองหมากแอปเปิ้ล <laughs> ไปเบิ่งอันบักสีดาเขาเจ้าปลูกผัก เขาเจ้าเฮ็ดฮ้านดีดี เป็นหม่องปลูกผัก อันนี้ปลูกสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ เอาแนวกันนกไว้พร้อม นี่ก็สตรอเบอรี่ อันนี้หอม ถ้าขึ้นบ่ได้เด้นี่ เจ้าก็ไว้เก็บกินโน่นนี่นั่น นี่หอมฝรั่ง ต้นมะเขือเทศ มะเขือเทศคือบ่มีหน่วย มันก็จะเป็นช่อดอกนี่เด้ เป็นช่อดอก มันเป็นหน่วยอยู่ มันสิเข้าหนาวแล้วปานใดสิได้เป็น พาไปเบิ่งต้นดอกกุหลาบตัวนี้ คืออยู่บ้านเฮาเด้ นี่ ดอกกุหลาบ หอมหอม เอ้ย นี่มันเขตบ้านเขาเจ้าบ่วะ เข้าไป เข้าไป อันนี้เขตอีกบ้านหนึ่ง เบิ่งดอกกุหลาบซื่อก็บ่ผิดดอกว่ะ หอมหอมเด้ คือดอกกุหลาบสมัยเก่าบ้านเฮาอะนะ ย่างมาใกล้ๆนี่หอมโชยโชย สีก็สวยนำ ช่วงนี้ไปไหนมาไหนก็ต้องระวังสระอูนะ อ้าว ว่ามันต้นผักแพวเอาโลดนี่นะ ไหนดมดูสิ บ่แม่น คือต้นผักแพวบ้านเฮาเนาะ นี่ดอก งามบ่ คือดอก กินดอกกุหลาบแบบว่า อันกุหลาบสมัยเก่าๆ รุ่นพ่อตู้แม่ตา พ่อตู้พ่อตาแหม แม่ตู้พ่อตา เว้าผิด บ้านเขาเจ้าก็ปลูกกกไม้เป็นฮั้ว ไปซื้อไอ้สตรอเบอรี่มาละ หมู่ยายอ้วนเพิ่นเฮ็ดซ่อมรถขาย นี่รถเก่าๆ เขาเจ้าก็มักแบบ อันนี้ยี่ห้ออิหยังนี่ โอเปิลบ่ บ่จัก <laughs> ไม่มีความรู้เรื่องรถ <laughs> ทางในก็เก่าเก่า เก่าดีเด้ เห็นบ่ นี่ ชวนไปเก็บเห็ดบ่ไป ยายอ้วน บ่มีเวลาเพิ่นว่า พี้ ซื้อมาลังหนึ่ง กินหน่วยหนึ่งว่ามันสิอิ่มอันสตรอเบอรี่กะ จ้ะ เอา นี่ งามๆ แบบนี้สิไปเฮ็ดน้ำซับพะนะ เบิ่ง เกือบเต็มอุ้งมือหน่วยหนึ่งอะ ใหญ่มาก ฉ่ำด้วยนะเนี่ย ดู แบบฉ่ำ คือเป็นรูปหัวใจ หัวใจเบี้ยว <laughs> เบิ่งจับแฮงก็บ่ได้ มันฉ่ำแฮงหลาย นี่ เนี่ย เอามากินซะเลย อร่อย แค่นี้เนาะจ๊ะเนาะ